3 เคล็ดลับทำเค้กกล้วยยังไงให้อร่อย ข้อที่ 1 ให้เลือกใช้กล้วยหอมนะคะ อย่าเลือกใช้กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่นะคะ หรือว่ากล้วยนางยาจริง ๆ ก็ทำได้ค่ะ แต่ว่าเนื้อสัมผัสจะไม่อร่อยเท่ากล้วยหอมนะคะ และที่สำคัญถ้าเลือกกล้วยน้ำว้าเนี่ยซื้อมาแล้วก็ยังเสี่ยงเม็ดของกล้วยด้วยนั่นเองค่ะ เวลากินก็อาจจะติดคอลูกค้าเนาะหรือว่าเวลาทำกินเนี่ยก็จะได้สัมผัสที่แปลกๆค่ะ ข้อที่ 2 กล้วยนะคะจะต้องเป็นสีเหลืองทั้งลูกเลยค่ะ ถ้ามีปลายเขียวๆแบบนี้เนี่ยเขายังสุกไม่ดีนะคะ หรือว่าสุกไม่เต็มที่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องปล่อยกล้วยนะคะ ให้เขาสุกเหลืองสวยทั้งลูกนะคะ และที่สำคัญถ้าเลือกซื้อได้ก็ให้ซื้อไปเลยนะคะ ถ้าแบบเราจะทำพรุ่งนี้เนาะก็ให้เลือกซื้อกล้วยสุกไปเลยค่ะ ข้อที่ 3 ห้ามเลือกกล้วยที่สุกจัดหรือว่าดำงอมช้ำนะคะ เพราะจะทำให้เสี่ยงเชื้อราและหนอนค่ะ หมิวเนี่ยทำเค้กกล้วยมาเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเวลาหมิวสอนนักเรียนในคลาสกล้วยหอมโอ๊ตนะคะ ก็จะย้ำนักเรียนทุกครั้งเลยนะคะว่าอย่าเลือกใช้กล้วยที่สุกงอมมากจนเกินไป เพราะจะทำให้ปริมาณน้ำตาลสูง และที่สำคัญจะเสี่ยงเรื่องเชื้อราในกล้วยด้วยนั่นเองค่ะ ให้เลือกแบบเหลืองทั้งลูกนะคะ พอเริ่มสุกนิ่มๆนะคะ รสหวานก็จะอร่อยไม่หวานมากจนเกินไป เนื้อกล้วยของเราก็จะแน่นนุ่มหนึบนั่นเองค่ะ ถ้าใครกำลังอยากทำเค้กกล้วยนะคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูค่ะ รับรองเลยค่ะว่าขนมของทุกคนนะคะจะอร่อยมากขึ้น ถ้าทุกคนชอบเทคนิคเกล็ดเคล็ดลับความรู้ดีๆแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าหนูจะเอาเทคนิคดีๆเกี่ยวกับขนมเพื่อสุขภาพ แล้วก็การดูแลตัวเองมามอบให้กับทุกคนทางช่องขนมของหมิวนะคะสำหรับวันนี้หมิวไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย